ดีค่ะพบกับนุ่นนะคะวันนี้นุ่นมีรถเข้าใหม่นะคะมาแนะนำให้กับลูกค้าได้ชมนะคะก็วันนี้นะคะนุ่นมาพร้อมกับ Vios Gen 3 นั่นเองนะคะสีขาวคันนี้เลยเนาะเป็น Toyota Vios นะคะ 1.5e ปี 2015 คันนี้เลยนะคะก็ตั้งขายอยู่ที่ 335,000 บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะก็สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะอันนี้จัดยอดได้เต็มนะคะก็ลูกค้าต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์อยู่ทั่วประเทศไทยเลยนะคะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบๆตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะเป็นโฉมยอดฮิตอีกหนึ่งโฉมที่นุ่นอยากนำเสนอนะคะก็เป็นโฉม Gen 3 นั่นเองนะคะของเขาก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะเป็นรถของแบรนด์หลักนั่นเองนะคะเป็นของแบรนด์ Toyota นะคะก็สำหรับกันชนด้านหน้าของเขาก็ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆแบบนี้เลยเนาะ สำหรับหมายเลขทะเบียนนะคะ4กไก่ทฐาน4428 กรุงเทพมหานครนะคะอันนี้ก็ลูกค้าจะได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะต่อมามาดูในส่วนของชุดโคมไฟหน้ากันนะคะสำหรับชุดโคมไฟหน้าเป็นแบบ multi reflector นะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟด้วยนะคะก็สำหรับรถปี 15 ได้ชุดโคมไฟใสๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะก็ชุดโคมไฟเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะด้วยกับเจ้าของคนเก่าเขาดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยนะคะ สำหรับด้านล่างนะคะก็จะมีในส่วนของบล็อกนะคะที่ใส่ไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะอันนี้ก็สำหรับลูกค้านะคะที่อยากจะติดตั้งเพิ่มนะคะก็สามารถเพิ่มเติมได้ในส่วนของตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะเรามาดูในส่วนของล้อกันต่อเลยนะคะในส่วนของล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้ออัลลอยนะคะเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ขนาด 15 นิ้วนะคะเป็นล้ออัลลอย 4 รูแบบนี้ของแท้จากโรงงานของ Toyota เลยนะคะมาพร้อมกับยางนี่ให้นุ่นให้ดูมาพร้อมกับยางทั้ง 4 เส้นเลยนะคะได้เป็นยางดันลอปด้วยนะ นี่สำหรับยางนะคะได้ยางสัปดาห์ที่ 37 ปี 2019 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะก็อันนี้ดูในส่วนของซุ้มล้อกันต่อเลยนะสำหรับซุ้มล้อเห็นไหมทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะน็อตกิฟทุกตัวอยู่แน่นแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาที่กระจกมองข้างกันบ้างนะคะตัวนี้เป็นตัว E นะคะกระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับและพับหูกระจกนะคะด้วยระบบไฟฟ้าได้ฝาครอบสีเดียวกับตัวรถนะคะมีไฟเลี้ยวตกแต่งมาที่หูของกระจกมองข้างด้วยนะคะแล้วก็การปรับกระจกภายในนะคะของเขาก็เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาที่มือเปิดประตูด้านนอกนะคะก็ได้สีเดียวกับตัวรถสีขาวแบบนี้เลยนะคะเห็นไหมทั้ง4บานเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีขาวนะคะสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดนะคะสำหรับเชื้อเพลิงของตัวรถคันนี้นะคะสามารถเติมแก๊สโซฮอล์91 95 และ E20 ได้ด้วยนะคะ ต่อมาในส่วนของไฟท้ายนะคะ ด้วยกับ Vios เป็นรถที่มีการออกแบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะคะ ชุดโคมไฟท้ายก็จะมีในส่วนของไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยครบเลยนะคะ ในชุดโคมไฟเดียว มีในส่วนของตัวอักษรที่เป็นโครเมียมนะคะ เป็นรุ่นของเขานะคะ ก็ติดไว้ที่ด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะคะ ว่าเป็นรุ่นของ Vios นั่นเอง ถัดมานะคะ ก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักของเขาก็ติดไว้ตรงกลางนะคะ และรุ่นย่อยของเขานะคะ ก็คือตัว E นั่นเอง สำหรับคิ้วฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ก็ได้สีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ก็ เดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้กันนะคะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ สามารถใช้กุญแจเปิดจากด้านนอกก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ห้องเก็บสัมภาระของเขานะคะ ก็ถือว่าไม่กว้างและไม่แคบจนเกินไปนะคะ มีพื้นที่ในการใช้สอยนะคะ เยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็ด้วยกับ Vios นะคะ เป็นรถซิตี้คาร์ขนาดกลางนะคะนุ่นจะบอกว่าเป็นอะไรที่แบบหาที่จอดรถง่าย พื้นที่การใช้สอยภายในรถนี่คือแบบ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือนะคะ ก็มีไว้ให้ครบเลยนะคะ ส่วนแม่แรงอันนี้จะอยู่ใต้เบาะฝั่งข้างคนขับนั่นเองนะคะ โครงสร้างด้านล่างนะคะ เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นรอยเม็ดอาร์ตรอยทางมะพร้าวพวกนี้นะคะ ก็อันนี้นะคะอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะเนี่ยพยายามรีวิวให้กับลูกค้าได้เห็นโครงสร้างด้านล่างทั้งหมดเลยนะคะ ก็สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดที่อยู่ไกลๆนะคะ อันนี้นุ่นก็แบบรีวิวให้ลูกค้าเห็นอย่างชัดเจนเนาะว่าของเราเน้นขายโครงสร้างเดิม เอาเป็นว่าลูกค้าที่ซื้อรถต่างจังหวัดก็ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะน็อตฝากระโปรงด้านท้ายไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งอันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ในเมื่อน็อตไม่มีรอยขยับก็จะไม่มีในส่วนของการเปลี่ยนฝากระโปรงท้ายมาอย่างแน่นอนนะคะ ขอบยางพวกนี้ไม่มีรอยฉีกขาดเลยเนาะโอ้โห ใครได้คันนี้ไปคือจะบอกว่าได้ Vios ปี 15 และที่สำคัญโครงสร้างเดิมทั้งคันเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะ สำหรับแผงประตูด้านในก็เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ มือเปิดประตูด้านในเนาะได้สีดำมีในส่วนของระบบตัวล็อกกระจก ระบบเซ็นทรัลล็อกและกระจกทั้ง 4 บาน อันนี้ปรับด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของช่องวางแก้วน้ำจุกจิกเล็กๆน้อยๆให้ด้วยนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของกระจกมองข้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นที่พับหูกระจกเนาะปรับกระจกด้านซ้ายด้านขวาตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ มาดูในส่วนของพวงมาลัยกันต่อนะคะสำหรับพวงมาลัยก็ได้เป็นพวงมาลัยหนัง3ก้านเนาะมีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะจำนวน1คู่หน้านั่นเอง นี่นะคะก็จะเป็นในส่วนของป้ายรถยนต์นะคะฉลากรถยนต์ใช้แล้วนั่นเองนะคะก็อันนี้คือราคาที่ขายกันจริงๆเลยนะคะ 335,000 บาทเนาะนี่นะคะก็สำหรับเลขไมล์นะคะก็อยู่ที่ 122,140 กิโลนะคะก็อันนี้ก็คือเป็นการใช้งานตามระยะทางจริงๆเลยนะคะ ต่อมาในส่วนของเครื่องเสียงนะคะตัวนี้ได้เครื่องเสียง CD เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะฟังวิทยุ FM AM ได้เป็นปกติเลยนะคะแอร์ได้เป็นแบบอนาล็อกปรับความเย็นได้ตามใจชอบเลยมาในส่วนของเกียร์คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะขับค่อนข้างง่ายและต่อมาในส่วนของเบาะนะคะก็จะได้เป็นในส่วนของเบาะผ้าสีดำนะคะตกแต่งลวดลายด้วยได้สีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะซึ่งข้อดีของเบาะผ้าเลยนะของเขาไม่อมความร้อนนะคะก็ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยนะคะก็ได้เป็นเบาะผ้าสีดำเช่นเดียวกันนะคะของเขาก็ออกแบบมานะคะเพื่อรองรับผู้โดยสารถึง3ท่านกันเลยทีเดียวนะคะระยะห่างระหว่างเบาะแถวหน้าและแถวหลังนะคะก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะแผ่นยางรองเท้ามีให้ครบทุกจุดเลยนะคะก็จะบอกว่าคือก่อนปล่อยรถนี่นะนุ่นบอกเลยว่านุ่นจะต้องเตรียมมาให้ลูกค้าครบทุกอย่างเลยเนาะเพดานด้านในนะคะสะอาดสะอ้านสบายตาแม้กระทั่ง ที่บังแดดด้านหน้านะคะพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะลูกค้าจ๋าโอ้โหรถคันนี้คือจะบอกว่าสวยและที่สำคัญคือแบบผ่อนสบายๆด้วยนะคะ อ่ะสุดท้ายที่นุ่นจะพาลูกค้าไปดูนะคะก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้นั่นเองเนาะ เรามาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะคะขนาด 1,500 ซีซีนะคะก็เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะฝาเครื่องไม่เคยเปิดเครื่องยนต์ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยยกเครื่องแน่นอนนะคะก็สีพวกนี้นี่เป็นรอยแต้มสีที่มาจากโรงงานเลยนะคะมาดูในส่วนของโครงสร้างกันเนาะฝากระโปรงน็อตไม่เคยขยับไม่เคยไขเลยนะคะโครงสร้างนี่เราเน้นโครงสร้างเดิมๆเลยในส่วนของน็อตแก้มด้านขวาด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโครงสร้างในส่วนของแก้มด้านขวานั่นเองนะคะมาจนถึงคานด้านหน้าเลยนะคะก็รอยเชื่อมต่อต่างๆพวกนี้นะคะน็อตต่างๆไม่มีรอยขยับเลยนะคะในส่วนของคานด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะคะคานหน้าเดิมๆตรงๆแบบนี้เลยนะคะก็อันนี้คือจะบอกว่าโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะคะก็ทุกอย่างที่เราขายนะโครงสร้างเดิมๆจริงๆสติกเกอร์มอก.อันนี้ยังติดอยู่สภาพยังดีอยู่ในส่วนของเบ้าโช้คนั่นเองนะคะนี่นะน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยขยับเช่นเดียวกันนะคะฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะต้องมีตาปั๊มของ Toyota อยู่แบบนี้นะคะแม้กระทั่งนะคะแผ่นกันความร้อนที่ติดตั้งมากับตัวรถนะคะอันนี้ก็สภาพยังดียังสมบูรณ์อยู่นะคะก็อันนี้เรารับประกันนะคะว่าไม่มีชนหนักนะคะไม่มี การตัดต่อเครื่องยนต์และที่สำคัญไม่มีรถพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะคะ 1.5e ปี 2015 คันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 335,000 บาทสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถติดต่อนุ่นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 084-004-2099 นะคะ นุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามให้นุ่นด้วยนะคะ วันนี้นุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ